ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเข้าสู่เกม Identity V แล้ววันนี้เรามาเล่นในโหมด แปด วี สอง แล้วดู ดูมันเลือกตัวกันเนาะพวกเซอร์ทั้งหลาย มันเลือกลูก้ามาทั้งหมด แปด ตัว กับเราที่เล่นเป็นเกอิชา มุงไปบิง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  โอ้โดนช็อตไปก่อนแล้วเพื่อนเราคือเกรซ เอาติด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  แล้วเกอิชา โอ้โหพุ่งผิดโอ้โหงานหยาบละอ้าแต่ว่ามีเพื่อนเรามาช่วยหรือเปล่าแต่งานหยาบละ งานงานหยาบละแล้วตีดักไม้ไปก่อนหนึ่งแผล อย่างงงอย่างงง โอ้โหพุ่งผิดแล้ว เฮ้ยมันยังไงวะ โอ้ยช็อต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 ยาโอ้โหโดนไปอีกแล้ว โอ้โหเคเคโอเคเลยโอเคเลย แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการพุ่งออกมาแล้วเราตามลูก้ากันไป ตามรอยเลือดของเจ้า รอยเลือดของเจ้า พุ่ง วนวนวนดิวนดิ ดักไม้เหรอจะดักไม้เหรอแล้วก็ตีลงไม้เข้าไปเลยดีจะโดนช็อตไหมจะโดนช็อตไหมแล้วเครื่องเสร็จโคตรเร็วเครื่องเสร็จโคตรเร็ว เอาช็อตไม่ถึงช็อตไม่ถึงอย่างนี้พี่จะทำอะไรลูก้าจะทำอะไรนะ ช็อตไม่โดนเหรอข้าเห็นนะว่าจะช็อตไม่โดนอะ ช็อตไม่โดนเหรอก็โดนตีไป แล้วก็เราก็โดนช็อตเลยนี่ ช็อตไม่โดนก็โดนตีไปซื้อซื้อของไม่ได้อีกยังยังไม่ซื้อ รอยเลือดของเจ้ามันชัดเจนว่าเจ้าอยู่แถวๆนี้ออกมา ออกมา ออกมาให้ข้ากาเจ้า ข้ากระหายในเลือด ข้าเป็นเกชาที่กินเลือด เกชาที่ชอบกินเลือดโอ้เน็ตปิงวะเนี่ย เกชาที่ชอบกินเลือดอุ้ยเราต้องกลับไปเฝ้าก่อน กลับไปเฝ้ากลับไปเฝ้า คู่แบบไม่มีอะไรกัน มันช่วยกันแล้วมันช่วยกันแล้ว อ้าวจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ครับเธอ อะแอะใครปั่น โอ้โดนช็อตไปแล้ว เจอกันแบบนี้ลูก้ากับทั้งแปดตัว ช่างมึงไม่ล่าละ ไปไล่ตัวดีกว่าแต่ก่อนอื่นอ่ะ ขอทุบอันนี้ก่อนอ๋อกดไม่โดนกดไม่โดน โอ้โหมันเยอะจัดอะเยอะจัดจัดอะเอาปิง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  แล้วมันโอ้เจอแล้ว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 ตัวที่เราตามหา ตัวที่ข้าต้องการแต่ว่าโอ้โหเครื่องโคตรจะไว เครื่องสุดแสนจะโคตรไวเครื่องสุดแสนจะโคตรไวมาดิ เจอกันแล้วอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิเธอ ทำไมทำไมเจ้ายังไม่รู้สินะว่าข้ามีอะไรเจ้ายังไม่รู้สินะว่าข้าพกอะไรมาข้าพกบิงบิงยังไงล่ะบิงที่เอาไว้จัดการเจ้า ข้าเป็นเกอิชาเกอิชาที่พกบิง มาเอาเลย สวยมากเกตเพื่อน มาดิมาดิลุมนะเอาดิลุมนะ มาเอาเลย มาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิ สวยเกสสวยสวย สวยเซอร์พวกนี้มันจะเล่นร้ายใส่เรามันจะเหลี่ยมมันจะเหลี่ยมใส่เรามันเอามามันจะกลับมาปั่นเครื่องเร็วแล้วรีบออก แต่มันคิดผิด มันคิดผิดสุดๆเอ๊ะเอ๊ะ ทำอะไรกันทำอะไรกัน อย่าคิดกลับไปช่วยกันนะ อย่าคิดที่จะมีใครไปแอบช่วยนะ โอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้าดิเต็มหน้าเลยดิ เต็มหน้าเลยดิ เต็มหน้าเลยดิแบบนี้ มันโมโหมันอยู่ไม่ได้มันโมโหจัด ยิงกันแบบนี้มันทนมันโอ้โหโดนช็อตอีกแล้วทั้งยิงทั้งช็อตมันทนทนได้ที่ไหนมันทนได้ อืมไฟวิวอ่ะไฟวิวอ่ะตายยากเหรอตายยากเหรอ ตายยากโอ้โหตายยากจริงตายยากจริง มันตายยากเหรอมันตายยากเหรอ ตายยากมันเยอะไหม ตาย ยากมันเยอะเหรอเอาเอา จูเก่งเหรอจูเก่งเหรอยังไงยังไง ยังไงอะออกไปไหนอะออกไปดิอ้าวมาดิมาดิ ไปไหนไปไหนไปไหนไปนอนก่อนไปนอน ไปนั่งพักที่เก้าอี้ก่อน ไปนั่งสงบสงบสติอารมณ์ที่เก้าอี้อุ้ยรถไฟรถไฟ โอ้โหเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วไงเกือบแล้วไงครับพี่ เมื่อกี้มันมีคนปั่นเครื่องเสร็จนี้หรือเปล่า ใช่หรือไม่ ข้างล่างเหรอ ชั้นใต้ดินเหรอ อยู่เปล่า ไม่มีนะแต่ว่าเงินหมื่นสองแล้วยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยตอนนี้ แล้วยังไงต่อมันมีคนเหรอพังไม้ก่อนละกัน ตอนนี้เก็บไปสองเราต้องการอีกสองตัวเพื่อเสมอ เราต้องการอีกแค่สองตัวเพื่อที่เราอยากจะเสมอ แต่เราขอซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันเลยพวกนักโทษนักโทษต้องโดนจับขัง พวกนักโทษต้องโดนจับขัง บินไปหาลูก้า อยู่ไหน เอ๊ะเออมึง อะไร อะไรโอ้โหเก้าอี้เอาขอบคุณที่ช็อตขอบคุณที่ช็อตและตีหมดไม่สนลูกใครเอาแล้วตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผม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 ไม่รู้จะรู้ผมจะตบพวกคุณ บิงหยัดหน้า ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ ขอสักตัวหนึ่ง ขอสักตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ ขอแค่ตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียวเท่านั้น ขอตบหน่อย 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 อย่ามา อย่ามายึกยึกยักยักยึกยักยึกยักยึกหลอก ไม่ต้อง ไม่ต้อง ห้องวีเท่านั้น ห้องวีเท่านั้น เพื่อนมาช่วยเปล่า เรียกเพื่อนมาช่วยเปล่า ไป ลงไปก่อน ตัวเดิมปะวะ อีกตัวหนึ่งเราเสมอแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งเราเสมอแล้ว บาย โอ้ ตัวใหม่ด้วยดิ แต่ไม่เป็นไร ตามล่า เราจะต้องเอามันให้หมด ล่า ข้าเป็นผีเสื้อเกชาที่ชอบกินเลือด ไปเลย บิงไป ล่าพวกมัน พวกมันน่าจะอยู่แถวนี้กัน เจ้าอยู่ไหนกันหมด เจ้าอยู่ไหนกันหมด ออกมาซะ ตอนนี้เราจะแบบว่าทุบไม้ไปก่อนดีกว่ามันน้อย อ่ะ อ๋อ แขนสั้น แขนสั้น สวยเพื่อน สวยเพื่อน ทุบไม้ให้เพื่อน เอามัน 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 นั่ง นั่งไป เอ้ย มันมีคนจะไปช่วยหรือเปล่าเนี่ย พุ่งตามด้วยความเร็วแสง มีเปล่าอ่ะมี มีก็มีไปสิ ข้าดักพวกเจ้าอยู่ตรงนี้ ไปไหน ข้ายังไม่ตีหรอก อะไร อะไร อือหือ ติดว่ะ โหใช่เอ้ย แม่งเอ้ย อู้ก็เหลือเครื่องเดียวแล้ว เหลือเครื่องเดียวแล้วแบบนี้ยังไง เจ้ายังไม่รู้อะไรสิตัวหนึ่งแล้วสินะว่าข้ามีอะไรอยู่ในมือน่ะ เจ้ายังไม่รู้สินะว่าข้าพกอะไรอยู่ในมือน่ะ สิ่งสิ่งนั้นที่ข้าพกมามันเรียกว่า มันเรียกว่า มาทำไร มาทำลาย อันนี้ไม่ไล่ก็ได้ ตัวนี้ก่อนก็ได้ ก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆ ถ้าตัวนั้นไม่ได้ก็เอาตัวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปเครื่องก่อนหรือเปล่า เครื่องสั่นยับยับ เครื่องสั่นยับยับ เกชาบินไปด้วยความเร็วแสง มาดิ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นหนอ บิน เอาลาย ทำอะไร ทำอะไร กลัวเหรอ โอ้โห แขนสั้นๆ แขนสั้นๆแบบนี้ ทุบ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  ตามมาแล้ว โอ้ย โอเค โอเค เอา เอา แขนสั้น แขนสั้น โอ้โห โอ้โห ไอตัวนี้มันร้ายสุดๆ เมื่อกี้ไม่น่าพลาดอะ เอาจริงนะ โคตรพลาดอะ อืม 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 เอาดิ เอายัง เอายังไง เอายังไง จะเอายังไง จะเอายังไง อุ้ม ไม่ให้ อย่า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  อย่าโอ้โห มันยังไงกันเนี่ยฮะมันยังไงกันมันยังไง มันยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไฟวิวเหรอไฟวิวมันเป็นยังไงฮะเอาตามได้พุ่งไปดิ มันโอ้โห ได้มานี่มามานี่นี่มามานี่นี่มา เพื่อนเดี๋ยวไปดูเครื่องก่อนแป๊บนึง หยุดหยุด หยุดปั่นหยุดปั่น เกินอีกเกินอีก พาพี่เจ้าไปก่อน เฮ้ยมันเป็นยังไงวะฮะ มันเป็นยังไงนะฮะมันเป็นยังไงเนี่ยบอกอาการนี้มันเป็นยังไงเนี่ย ทำไมมันไม่โดนเลยนะฮะ ตามไป มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเรามันเป็นยังไงอุ้ม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ให้ลุกไม่ให้อะไรทั้งนั้น อยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อน เหลือตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อน เราจะไปหยองกับมันลูก้าแปดตัวก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพื่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย เพื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ยเราต้องไปแถวๆนู้นแหละน่าจะ แถวๆโอ้อยู่ยอมแพ้กันไปแล้วลูก้าทั้งแปดตัวก็ยอมแพ้แก่เกชากับเกรฟ ที่ไล่ตบไม่หยุดแต่เกมนี้โคตรจะป่วน เครื่องไวสุดๆแล้วเราได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยไง หรือเปล่าวะเราได้เหรอไม่ใช่สิน่าจะเป็นเกสหรือเปล่า แล้วเหมือนจะเป็นเกสที่ได้ เอ็ม วี พี ปะเออไม่ใช่เกสสิ ลูก้าได้ เอ็ม วี พี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยเราด้วยนะครับ